โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
Super Rich หนึ่งเก้าหกห้า Original Exchange Expert เข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ เรายังคงอยู่กันที่สวนสนุก Ocean Park สถานที่ที่มอบความสุขให้กับเหล่านักท่องเที่ยว มาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ
โอ้ย
โอ้
จาน
วอลัส
วอรัส
นี่โหดูดูดู
นี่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 โอ้โห
เนี่ยนะโห
โชว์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 
ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากเขาคือเขาบอกว่าอะไรนะเป็นสัตว์ที่อะไรที่สุดโลกนะฮะ
ขยันครับ
ขยันเรื่องอะไรฮะ
ทำการบ้าน
ทำการบ้านแบบไหนครับ
ผสมพันธุ์กันนี่แหละครับใช่ฮะใช่ครับ
โอเคครับแค่นั้นแหละที่ผมอยากจะได้ยิน
โอ้แต่ตัวใหญ่มากไม่ไม่เคยเห็นเลยแล้วก็คุณเคยเห็นแบบ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ที่เป็นตู้ปลาแบบนี้ไหมแบบ
จริงๆมีจริงๆมีที่อะไรนะพารากอนอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้แบบ
ทรงเนี้ย ไม่ไม่ใช่ทรงนี้อ่ะอ่า
แบบ ไม่ได้ทรงเนี้ยคืออันนี้อันนี้คือเป็นทรงแบบว่าวงกลมกว้างใหญ่
นี่ โอ้ดูดูดูโอ้โหโชว์โชว์
โชว์โชว์กรรเชียงโชว์กรรเชียง
โชว์โชว์ดู นี่
โอ้ยดูดิ
มีแบบหักออกด้วย
โอ้ยโชว์โชว์ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูเผื่อมีสัตว์อื่นอะไรที่ที่สุดในโลกบ้างตัวอื่น
ได้ครับ ไป
โอ้โห คุณเต๋า
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
สุดยอด นี่มันเขาจัดแต่งแบบว่าแกรนมากอันนี้เหมือนแบบพวกแบบปรักหักพังใต้ทะเล
ได้ อ่าตามซากต่างๆ
แล้วก็มี แล้วก็มีตัวที่มีแขนแต่ไม่ใช้พุ่งไปพุ่งไปพุ่งมา
เพราะอะไรฮะ อ๋อ
ด้วยเดี๋ยวมันมันแบบ
แมวน้ำแมวน้ำแมวน้ำเออ
เอาแขนแน่ๆเลย มันจะแมวน้ำน่ารักมาก นี่ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปได้ได้ไปให้อาหารนะรู้ป่ะใช่เป็นแมวน้ำเสือดาว
ครับ อ๋อ สัตว์ที่เขานำมาในโชว์ในอควาเรียมนี่เนี่ยคือเป็นสัตว์ที่อยู่ในขั้วโลกเหนือ
อ่าเป็นเป็นธีมเป็นธีมอาร์กติก
อ่าอย่างบ้านเราก็จะมีปลาเยอะใช่ไหมแต่ที่นี่คือจะเป็นสัตว์ที่แบบอาศัยอยู่นั้นมาเลย
ใช่ ก็จะมีแต่พวกแบบตัวตัวที่ค่อนข้าง
ใช่ครับ
exotic นะฮะก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นวอลรัสแมวน้ำ
ใช่ ถูกต้องเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปตามล่าเนี่ยตามล่า
ไปดู ไปครับ
อยากเห็นแล้วอ่ะทางนี้ กี้เนี่ยเราเห็นว่าใกล้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
เราจะมาใกล้กว่านั้นครับคุณผู้ชมครับ
เออ
เราจะมาป้อนอาหารน้องๆกันเดี๋ยววันนี้จะมีพี่ทีมงานมาสาธิตนะครับผมฮัลโหล
อ๋อนี่ฮะ
ไม่ใช่
รู้น้องรู้น้อง
So how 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 do we feed them?
Uh, throw it into the water and it will catch the fish.
Oh.
โอเค
Okay, and then and you can stand here.
อ่า and and drop it.
Yeah, you can stand here. Yeah, and then throw it to the fish.
นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะโยนแล้วนะฮะ
กากา
กาก้าวู้ฮู้
โอ้โรนโดเฮ้ยเฮ้ยมาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้นะมาแบบหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมันโกรธนะเดี๋ยวมันโกรธนะ
หนึ่งสองสามเฮ้ยโอเคอ่าโอ้แม่นมากแม่นมาก
อันนี้ what what's the fish?
Ah, this one is capelin. You know capelin?
Capelin? No.
Yeah, no. Uh, this one. Uh,
อุ้ยยังมีชีวิตอยู่เลยโอเคไปตัวนู้นเลยไป
อันนี้คือปลาอะไรครับเอ้ยโอ้ยโดนแย่ง
ดูตัวนู้นเนี่ยโคตรไร้ความหวังเลยตัวนู้นโคตรไร้ความหวังเลย
เดี๋ยวผมจะโยนไปนู้นนะครับ ไปอ่าเอาว่ายไปเอาได้ว่ายไปเอาได้
Thank you.
Thank you. Can I have one last one?
Sure, sure.
โยนสุดแล้วนะนี่นะ
กะจะมาผิดกะจะมาเทคตัว
เฮ้ย สนุกอ่ะ No more บอกได้ด้วย เฮ้ย สั่งได้ด้วย
เฮ้ยดึบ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 
อะไร
ดึบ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 
No more no more อ้อนอ้อนสุดท้ายมาอ้อน
หลังจากสนุกสนานกับโซนเครื่องเล่นกันไปแล้ว เดี๋ยวมาสนุกกันต่อแบบชุ่มฉ่ำกับโซนสวนน้ำกันบ้างครับ
เฮ้
คุณแม็กครับ เราไปเล่นเครื่องเล่นกันมาเยอะแล้วนี่คุณเหงื่อท่วมตัวขนาดนี้แสดงว่าคุณร้อนแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ร้อนมากร้อนรุ่มทั้งใจและร่างกาย
โอ้โหผมเลยพาคุณมาที่นี่ครับ
มันคือ
พามาแช่อ่างที่ใหญ่ที่สุดใน Hongkong ครับผม
เรื่องอ่างนี่ขอให้บอกเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้สวนน้ำ
สวนน้ำ
สวนน้ำครับผม
ครับผมเขาเรียกว่า
Water World ครับ
Water World นี่นะฮะคือจะบอกว่าที่นี่นะเพิ่งเปิดมาแค่ สอง ปีเท่านั้นคือ
อ่า
เปิดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
โอ้เพิ่งเปิดเลย
ใช่ครับ
ผมก็ในโซนเนี้ยก็อยู่ใน Ocean Park กันแหละ
Ocean Park
เราเดินลงมานิดนึงนะครับ ก็จะมาเล่นสวนน้ำโอ้โหบอกเลยว่าใหญ่มากๆ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะฮะตอนนี้ อ่ะจี
นี่เราต้องเริ่มพูดเมื่อไหร่
เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่น
ใช่นี่เราเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเรียบร้อย
ใช่ครับดูชุด
พร้อมที่จะไปเล่นคือเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเล่นที่
ใช่
ต้องมาเล่น
ต้องมาเล่นเลย
Rainbow Rush
อ๋อ แต่เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปกันครับ
เราต้องนำแล้วล่ะผมงง
ใช่เดี๋ยวเดินตามทาง
ที่นี่มันใหญ่มาก
เราเดินตามทางมาฮะยังไงเราก็ไม่หลงแน่นอน ดูคุณดูวิวสวนน้ำเราดิ
สุดยอด
โอ้โห
ยิ่งใหญ่เกรียงไกรโอ้โห ดูดิ
โอ้เย็นเจี๊ยบ เย็น เย็นเจี๊ยบ
แต่นี่คือยังเป็นโซนเล็กอยู่นะเดี๋ยวน่าจะต้องเข้าไป
อันนี้เขาจะรอเล่น Big Wave
เอาเพื่อนจะมีคลื่นมาอย่างเงี้ย
มีคลื่นมา
Hip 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 it up. Hip hip it up. Righty yaddy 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 yo. Rub up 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 up. Rub up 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 up. Reba bitty bop. Reba bitty bop. Righty yaddy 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 yo.
คุณแม่ครับ
ครับผม
อ๋อมี เราจะไปเล่นสไลเดอร์กันแล้วครับ
ครับผมสไลเดอร์
Rainbow ฮะ
Rainbow Rush นี่แบบสวยงามมากสีสันสดใสพุ่งออกมาแล้วถึงสวรรค์
โอ้โหดูสี มันจะเป็นท่ออย่างนี้ม้วนๆลงมาก่อนนะคุณมันไม่ใช่เป็นสไลเดอร์ธรรมดานะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหแรงอยู่นะ
มันจะมีคนแนะนำให้มันจะมีเขาเรียก
ใช่
laser mat
ใช่ครับก็ คือเสื้อแหละ
laser mat ก็คือเสื่อนั่นแหละแล้วก็
ครับ
ลงมาเลือกช่องได้เลย
ใช่แล้วก็คือทางนี้
แต่ควรจะเลือกช่องแต่ข้างล่าง
โอเคเครื่องเล่นที่สองนี่ครับ นี่เลยตัวนี้เลย ดูวิวทางเดินไปเครื่องเล่นนะครับ นี่ฮะ เรนโบว์อยู่ฝั่งนี้ นี่ เดินไปครับ มาถึงแล้ว มาคุณทำอะไรครับ
ผมหนักเท่าไหร่นี่ผมกำลังถ่ายทำอยู่
อะไร
คือเขากำลังดูว่าใครจะนั่งข้างหลังเว้ย
อ๋อ
ใช่เอานี้มามาถือนี่ถือให้
ผมต้องชั่งไหนครับ
โอเคโอเค ยืนตรงนี้
ดิสวน
ใช่ คือตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าใครหนักกว่า
ผมเจ็ดสิบ
ถ้างั้นคุณก็ต้องนั่งข้างหลัง
คุณหนักเท่าไหร่
ผมหนักหกห้า
หกห้า
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องนั่งข้างหน้า
โอเคสองคนหนักรวมกัน หนึ่งร้อยสามสิบ เจ็ด
แล้ว
เป็นไงบ้างครับคุณแม่ครับ
ผมยังขาสั่นอยู่เลยครับผม
เพราะอะไรครับ
มันตื่นเต้น
เอ้ยสนุก
มันสนุกมันอยากไปเล่นอีก มันเป็นบรรยากาศที่เราหาไม่ได้ในประเทศไทยเลยนะ คือแบบว่าอ่าวที่มันแบบ
วิวดีขนาดนี้
เป็นทะเลวิวดีขนาดนี้ แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เราสไลด์ลงมา
ใช่ครับ
ไม่ว่าเราจะเล่นอะไรเราก็จะเห็นทะเลทะเลตลอดเลย
อ่า ถูกต้องใช่ครับ
แล้วก็เห็นความสุขความสนุกสนานของเด็กๆ ครอบครัวนะฮะ ผมรู้สึกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ จะมาเป็นคนเดียวจะมาเดทหรือว่าจะมาเป็นครอบครัว ผมว่าที่นี่ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกแบบเลย
ถูกต้องครับผมอยากจะให้มาเล่นกันได้เยอะ
ใช่
อ่า
มีโอกาสก็แวะเวียนมาที่นี่นะครับผมที่นี่คือ Ocean Park
ยังไม่หมดแค่นี้ครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสถานที่ที่มีชื่อว่า Repulse Bay อ่าแต่จะไปที่ไหนนั้นติดตามไว้ดีๆครับผม
อ่า ครับผม
ไปเจอกัน
ถ้าคุณตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ และมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นโลกในมุมที่คุณไม่เคยเห็น ถ้าเป็นแบบนั้น The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ คือคำตอบสำหรับการเดินทางของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ท่องเที่ยวทุกมุมโลก ให้คุณเปิดโลกกว้าง แค่ปลายนิ้วสัมผัส ร่วมสนุกลุ้นรับของฝากของฟรีจากต่างประเทศ และของดีจากร้านเด็ดเป็นประจำทุกสัปดาห์ ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณต้องลบ The First Ultimate Application แบบเก่าทิ้งไป แล้วดาวน์โหลด The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ใช้ไลกว่าเดิมมาใช้ ดาวน์โหลด The First Ultimate Application รูปแบบใหม่ ลงโทรศัพท์ เพราะแอปนี้คือคำตอบสำหรับการเดินทางของคุณ
เราสามารถเห็นได้เลยว่าตรงนี้คือประกอบไปด้วยแบบภูเขาที่เต็มไปด้วยบ้านพักต่างๆนะซึ่งเขาว่ากันว่าบ้านพักแต่ละที่เนี่ยค่าเช่าแพงมาก
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปสะพานต่ออายุครับ
สะพานต่ออายุ
ใช่ครับที่นี่เขามีความเชื่อ
คือเหมือน เหมือนพรบอะไรป่ะ
ไม่ใช่อันนั้นต่อคนละอายุกัน